วันนี้เราอยู่กันใน Quake Remaster <laughs> ดูมันทำมาใหม่ ในกราฟิกสไตล์เดิมเพิ่มเติมคือ HD Classics มันก็เป็นเกมแบบ FPS รุ่นแรกเลยนะแบบเท่าที่จำความได้นะ แรกๆเลยนะเนี่ย วัว จำไม่ได้ละเล่นยังไงวะ How to play โอเคนี่รันนี่วิ่งโอเคไม่มีอะไรเปลี่ยนปืนปึ๊บ โอเค ปืนมีแค่นี้แหละ <laughs> เกมนี้มันเล่นเอามันหรือเปล่า ตะลุยไปเรื่อยแล้ว ปังเขาให้ <laughs> เอ้ยมา classic โคตร classic เลย เดี๋ยว กระสุน ระยะนี้ก็ยิงได้ โอ้ย ไอความลื่นระดับนี้กับเกมแบบนี้ <laughs> สามนัดตายอ่ะถึงเหมือนกันนะเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจโยกโยกโยก เดี๋ยวเราไม่เห็นกระสุนศัตรูเลยวะมันได้ยิงมาปะเนี่ย หรือเกมนี้มันไม่มีกระสุนวิ่งวะ เปิด ต้องมีคีย์การ์ด ยิงหัวไหม ยิงอีกนัดอีกนัดนึงอีกนัดนึงไม่โอ้โหโคตรถึกเลย ไปไงอะ นี่ อุ้ยดักหน้าประตูดักหน้าประตู โคตรถึกอะสามนัดตาย อันนี้ค่อยลงตรงนี้ก่อน โอเค เฮ้ย ยังไงโอ้ดำน้ำโอเค <laughs> เกมสมัยนั้นนะเทคโนโลยีแบบนี้นะโอ้ย สุดยอดแล้วเราต้องเดรนน้ำมันออกก่อนหรือเปล่าหรือว่ากระโดดขึ้นได้เลย แผนที่มันก็จะ วงกตนิด มันคือทางที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้นี่หว่า ก็เพิ่งลงมาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เอาละ หาทางไปแป๊บนะ ฮึบ เฮ้ยโดนยิงจากไหนวะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ต้องรีโหลด นี่ที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้โอเคมีลูกศรบอกว่า ไอ้โกคีย์การ์ดที่ว่านี่คือตรงไหนวะ เอาแล้ว ปริศนา โดดลงทางนี้ เข้านี่ เจอน้ำ ขึ้นยังไงวะเนี่ย ยาใหญ่โอ้ เลือดเพิ่มเป็น200ด้านซ้าย ก็ทางที่มาเมื่อกี้นี่ว่า กลับไม่ได้นี่เพิ่งเริ่มต้น เราเพิ่งมาเมื่อกี้ อันนี้โดดลงล่างอันนี้ไปทางน้ำ เฮ้ย เจอตัวแล้ว ขึ้นไงครับเนี่ยอุ้ยเกาะว่ะ งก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  yes yes ขึ้นเอาขึ้นไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้ โอเค เฮ้ยทางนี้ไม่เคยมาทางนี้ไม่เคยมาโอ้เฮ้ยอู้ยะ โอเค เจอแล้วโกคี เฮ้ยโหแอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โคตรถึก 4-5 นัดกว่าจะตาย น้ำลงได้นี่หว่าลงไปก็จะไปโผล่ทาง โอ้ ตันไหมเนี่ย โอเค เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันถือดาบวะเมื่อกี้ยังถือปืนอยู่เลย อุ้ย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 เป็นนักรบชุดเกราะ เป็นไนท์เหรอเป็นไนท์เหรอ ทำไม มันเป็นโลกที่แบบ ต้องยิงปะ ใช่ โอ้ยโดดมาได้ไงอ้าตายแล้วเนี่ย บอสเหรอ เอาไหม เฮ้ยโห อ๋อจะกดนั่งสไลด์ <laughs> ถ้ายิงถูกมันจะไม่มีตัวอะไรออกมา ยิงชิงยิงก่อนเลย อุ้ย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 โคตรถึก ปาระเบิด แต่ไม่ถึงเราเรายิงฟรีอยู่ <laughs> Yes กอกแกกอกแกก ซ้ายขวาไม่มีอะไร ราชาปีศาจเอ้ยโอ้โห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 กับดักกับดัก ปึ้ม เนื้อแหลกเลยเหรอโคตรแรง ปึ้ม critical hit ตัวอะไรมันปาระเบิดก้องก้องก้องเอ้ยโหยปาแม่นซะด้วย นะลงแล้วลงอ้าวไม่ตายเมื่อกี้มันเหมือนจะตาย ปืนกลว่ะ ปืนกลว่ะ โอ้ยทำไมมันมีระเบิดตูมตามอะไรอย่างนี้เนี่ย นี่ก็โอ้โหโอ้โหโอ้ยตูมตาม โอ้ยแล้วนี่ตัวโอ้ยโคตรบอส อ้าว โอ้ยปืนกลใช้ไม่ได้ Secret area ว้าว โอเคเราได้ gold key มาแล้ว ไม่ใช่แฮะไม่ใช่แฮะ วออะไรนี่ขึ้นละ เรียบร้อย ปืนอะไรวะเนี่ย <laughs> อย่างกับที่ช็อตไฟฟ้า โอเคบันได อ๋อที่เรายิงเมื่อกี้ โอเค เอ้ยอยู่ดีก็วับมาโอ้ยเป็นคนนี่ว่า โอ้ยเพียเพียเพียภาพภาพภาพ ปาระเบิดยังไงวะ อุ้ยต่อหน้าต่อตา <laughs> มุมเมนระดับพระเจ้าโอ้มันเห็นกระสุนเหมือนกันนะกระสุนมันเม็ดเล็กว่ะ ได้คีย์การ์ดแล้วยังไงต่อสิ มันใช่ทางลงมันเพิ่งทางขึ้นมาเมื่อกี้นี่หว่า มีบันไดขึ้น อันนี้คืออะไรระเบิดอ๋อ โอเค โอ้ เปิด ยังไงยังไงยังไงซิ กดตุ่ม กดตุ่ม เรียกโคตร classic เรียกกดตุ่มเอ้ยโอ้หันหลังให้อย่างนี้ เอ้ยปืนนี้โคตรดี ยิงรัวจัด หมาหมาหมา แอบยิงได้ แอบยิงได้ เขาเรียกว่าหลอย ปิดไฟปิดทำไมวะ อ๋อเปิดประตูไม่ใช่ปิดไฟเออ อุ้ย เฮ้ย โอ้ยนึกถึงสมัยก่อนนะที่คอมมันไม่ค่อยแรงนะ <laughs> กว่าจะได้เดินมายิงกว่าจะติดตั้งเกมเสร็จ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยปืนลูกซองมัน กว้างมากแต่เบา เบาโคตร ระเบิดที มันกระโดดได้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกับดักกับดัก อันนี้มันต้องมีอะไรแน่เลย เฮ้อเฮ้อเออจริงด้วยวะ ผ่านแล้วเหรอ <laughs> ใช้เวลา7 นาที ก็เพลินๆดีนะ ตอนนี้มันลดราคาอยู่เลยมั้ง Steam Sale หามาลองเล่นกันเนาะ โอเค มาลองเล่นแค่นี้แหละ ไปแล้ว <laughs> บาย